แปด บทสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาพาราณสียัง วิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตระ โขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิเทวเมภิกขเวอันตาปัปปะชิเตนะนะเสวิตพาโยจายังกามิสุกามะสุขัลลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปถุชนิโกอนาริโยอนัตตสันหิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโค ทุกโขอนาริโยอนัตตสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุป สมยะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกัตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมยะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโค เสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะ ภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิ ทุกขา ชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโส กัปปะริเทวะทุกขะ โทมนุสสุ ปายาสปิทุกขาอปิเยหิ สัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชัง นรภติตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัญจุปาทานักขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเว ทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะหะคตาตลัตตาภินันทินีเสยทิทังกามตัณหาภวันตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวะตัณหายะอาเสสะวิราคะนิโรโธจาโคปฏินักสโค มุตติอานาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะ อริโยอัตตังคิโกมัคโคเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอโลโกอุทปติตังโขนิ ตังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอโลโกอุทปติตังโข นิตังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุพเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติ ปัญญาอุทปติวิชาอุทปติ อาโลโกอุทปติอิตังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอาโลโกอุทปติตังโขปนิตังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตัปปันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติ ญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอโลโกอุทปติตังโขปนิตังทุกขสมสมุทโยอริยสัจจังปหินันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอโลโกอุทปติอิตังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติ ญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอโลโกอุทปติตังโขปนิตังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตัมพันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอโลโกอุทปติตังโขปนิตังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอโลโกอุทปติอิตังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอโลโกอุทปติตังโขนิตัง ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติ ญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอโลโกอุทปติตังโขปนิตังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปติญาณังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอโลโกอุทปติยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตัง วาทสาการังยะถาภูตังญาณทัสสนัง นะสุวิสุตังอโหสิเนวะทวหังภิกขเวเส ทะเทวเกโลเกสมาลเกสปมะเกสัสสะมนะพมนิยาปจายสะเทวมนุสสายะอนุตตรังสมาโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญ ญาสิงโย โตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตัง วาทสาการังยะถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุตังอโหสิยะถาหังภิกขเว สัท สัทเทวเก โลเกสมาลเกสปมะเกสัสสะมนะพมนิยาปจายสะเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทปติอุ อกุมามีวิ มุตติอายมันติตา ชาติตันทิธานิปุนัพภโวติอิตมะโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียภิกขุภควโตภสิตังอภินันทุง อิ มัตมินจะพนะเวยกาลนัตมิงพัญญมานีอายสมโตกุณัญญสะวิชลังวีตมะลัง ธรรมจักขุงอุทปติยังกินจิ สมุทัยกัมมัง สัพพันตังนิโรธ ธัมมันติ ปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาพาราณสียังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสมะเนนะวา ปมะเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมันติ ภูมานังเทวานังสัตตังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัตตังสุตวายาวะ ติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยาวะติงสานังเทวานังสัตตังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัตตังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสินานังเทวานังสัตตังสุตวานิมมานา นารติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมา นารตินังเทวานังสัตตังสุตวาปรินิมมิต วสวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปารินิมมิตวสว วัตตินังเทวานังสัตตังสุตวาพมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาปาลานัสยังอิสิปตนีมิคตาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสัมมนีนะวาปัมมนีนะวาเทเวนะ วามาเลนะวาพมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติอิติหะ เตนะคเนนะเตนะ มุหุตเตนะยาวะพมะ โลกาสัทโทอภุคันคัจฉิ อายัญจะ ทัสสะหะ หัสสีโลกธาตุสังกัปปิสัม ปะกัมปิสัมปะเวทิอปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปตุละโหสิ อากิ อาติกัมเมวะเทวนังเทวานุภาวังอาตโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโกโกนัญโย อัญญาสิวัตโกโกนทัญโยติอิติหิหังอายสมัตโตโกนทัญญสะอัญญาโกนทัญโย เตวะนามังอโหสีติ เก้าพุทธานุสติอิติปิโสภควาอังสมาโตวิชาจนาสมโนสโตโลกวิทูโนโตโลปิสัทธรรมติสัทธาเทวสานังพุทโธภควาติสิบธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกอิปัสสิโกปเนโกปัจจตังเวปุญญูหิติสิบเอ็ดสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสังโฆชุปฏิปันโนภควโตสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสภุลา เอสะภควโตสังโฆอนุโยปนิโยทักขิเนโยอัญชิกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบสองสักกัตวาสักกัตวาพุทธ รัตนังโสตถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตตวาสพเพทุกขาหูปสะเมนตุเตสักกัตวาธรรมรัตนังโส โอสถังอุตตมังวรังปริลาหูปัสสมนังธัมมเตเชนะโสทิ นานัสสันตุปัตตวาสพเพ พยาวูปะสะเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปวเนยังสังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสเปโลคาวูปะสะเมนตุเต สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ชยสัสมาตพุทธเชตวามานังสวาหานังตตุตตาสพังลาสังปิสุนาลาสภาตานังกาลาตโยพุทธอัตวิสตินายกาสเปปฏิทิตามังมาตะเกเตมุสราสิสิปฏิทิโตแมหังพุทโธธโมทเวจานิสังโฆปฏิทิโตแมหังอุริสัพพนังกโลทายิมิอนุรสโรสีปุตโตตะกิริงกุนันโยปิติสสมิงโมคคัลลาโนจมาเกตกิเนโสเนมหังสุนันทลาวลากสโป จะมหานาโมอุปาสุงมะโสเกเกสโตปิติกสมิง สุริโยวะปังโกโตนิสินโนสีสมโนโสปโตมุนิปุงโกโวกุมารกัสสโปเทโรมหิสิจิตวรโกโสมหังวเตนิจังปฏิตาสิกุณากโลปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทัสสิวลีเทระมันตะอิมิชตานาราเตติระกมมาเตตติติมาเทรา วิชิตาเจนะสวกายตาติติมาติราชิตวันโตชิโนสัญญันตาปิเตเชนะอังบังเคสุตันติตาลตานังเปียระตัวสิทักินิเมตตาสุตกังทัจตังปัจจตัวสิวมีอังคุลิมาลกังคันโมลปริตันจะ กาตานาติยสุตกังอากาสิชนังอาสิเสสปกาสันติตาชินานาวาลสังยุตตาสัตตปาการังกตาวตปิตาเตียนจตาปาหิราชตุตวาหาสิสาวิญญาณตัวนันตเชเตสาวสโตเมกิเตนะสตาสวุตมันจเลชีนามันจระมัจจมิวิหารังมหิตเลสตาเปเรนตุบังสเพเตมหาปุริสสภาอิเจวมันโตสุปโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัตโตธรรมานุภาเวนะชิตาสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตานารายโยสัตตมานุภาวะปริโตจารามิชินะมัญชเลติ สิบสี่บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสาสมามินิมิตตสาวุตันตังคีเมขลังอุทิตโคลัสเสมาลังทานาทิธรรมวินาชิตวันทุตันเตสาวุตุเตชมังลานิมาลาติเนกัปพิเตปติงโคลัมปนาลวกมัคคามัทยคังคันติสุตันตเป็นเทชิตวันทุตันเตสาวุตุเตชมังลานินาลากิลิงขจวลังไอมัตบุตังทาวกิจกรรมสีนิวัสุตานันตังเมตัมบุเตกวินาชิตวันทุตันเตสาวุตุเตชมังลานิอุกิตกัตกัมมติหัตถสุทารุนตังทาวันติโยชนะปตังคุลิมาลวันตังอิติเปสังคตมโนชิตวันทุตันเตสาวุตุเตชมังลานิกัตตวานักัตถมุรังเอวคปิยาจินญายทุทวัจนังชนะกามัตติตันเตนะสุโมยาชิตวันทุตันเตสาวุตุเตชมังลานิ สัจจังวิหายมติสัจวัติสุงวาทาปโลปิตมนังอาติอนุภูตังปัญญาปฏิโสชิตวันทุตันเตสาวุตุเตชมังลานินันโทปนันทบุตกังวิปุตังเมธิบุตนะเทระพุชกินะธรรมปัญโยติวิสาวินาชิตวันทุตันเตสาวุตุเตชมังลานิทุกขาติตุเกนะสุตันตังปมังวิสุทธิชุติมิธิปปาวิตานังยานาคเทนยาชิตวันทุตันเตสา โพตุเตชมังคลานิ เอตาปิพุทธชมังคลาอัตตคตายโยตนุเตรันเต เน สารติมตันติหิต วานานิกวิตานิปุตวตานิโมขังสุขังอธิคมอินะโนสัพพัญญูมหากรณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินังปุเรตวาปรมีสัพพะโตสมุติมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะหนตุเตชยมังคลังจันโตโพริยามุเลสักยนังนันทิวัฒโนเอวังสวังวิเชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตวังเกสีเสปฏิโปคะเลอภิเสเกสวุตานังอคปโตปมุตติสุนัขตังสุบังคลังสุปาตังสุนตังโสโนสุโมโหโตจริตังมัมมาติสุปตกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังนโมกัมมังปณิติเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานะลพันตันเตปทักขิเนพุนุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพุทธานุภาเวนัสตาสุติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาสุติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาสุติภวันตุเต สิบห้าปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทานีนะภวันตุปูชิตาสุทิงกรุณเตทะวิหารมันทะเลเทรามัจจ นาวกาจัพพิกโวสลามิกาธานปฏิอุปาสกาคามาจเตสานิคามาจอิสลาสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทยาตาอาตโวปปาติกานิญญาณิกังธรรมวลังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขสกาลุนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลาสังโฆโหตุสัมมโควะอัตตายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุ สัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยมะธัมเมอริยปะเวทิไต ปัสสนังโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทานังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุฒิภาวายะสตานังสมิทธังเนตุเมธานิงมิ มาตาปิตาจะอัตตละชังนิจังรักขัน ติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปจังรักขันตุสัพพทา สิบหกเทว ตาอุยโยชนคตา ทุกขปตตาจะนิทุกขาพยปตตาจะนิพพยาโสกปตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตวาวตาจะอมิสัมปตังปุญญสัมปทังสพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัพปิติสิทธิยาทานังทานันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิลาตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สิบเจ็ดสุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังสันตุ สัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปฏิกนันจะยังพลังอนันตานันตเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปฏิกนันจะยังพลังอนันตานันตเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปฏิกนันจะยังพลังอนันตานันตเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปฏิกนันจะยังพลังอนันตานันตเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปฏิกนันจะยังพลังอนันตานันตเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปฏิกนันจะยังพลังอนันตานันตเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธา ภลปตาปฏิกนันจะยังพลังอนันตานันตเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปฏิกนันจะยังพลังอนันตานันตเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปฏิกนันจะยังพลังอนันตานันตเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดสาธยายบทสวดพระสูตร บทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึง ผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยฐานสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจิตตุลพิธพรใจทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละเทอญ